สวัสดีครับ วันนี้พามาชมวัว วัวน้อย กำลังการกินหญ้าของวัวน้อย กินหญ้า กินหญ้าเก่งนะ เนี่ย เล็มหญ้าก็เป็น เนี่ย หยอกก็เก่ง เนี่ย ตัวเนี้ย หยอกเก่งด้วย อ่ะ อ่ะ เห็นไหม หยอกเก่งจังเลย นั่น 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 เนี่ย หยอกเก่ง โอ้ เก่ง เก่งมาก ชอบหยอกจังเลย ไอ้ตัวนี้ น่ารักมาก เล็มหญ้าก็เก่ง 2 เดือนกว่าแล้วครับเนี่ย โอ้โห น่ารัก น่ารักมาก ตัวเมีย ไอ้แดงน้อย กินหญ้าก็เก่ง น่ารักมาก ให้ชมแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปนี้ มาดูวัว สวัสดีครับ เนี่ย ทุ่งนา เถียงนา ชมแค่นี้นะครับ